สวัสดีครับแฟนน้อยทุกๆท่านนะฮะ พบกันสายๆบ่ายๆนิดนึงนะครับช่วงนี้ติดภารกิจนะพอดีไป ฉีดวัคซีนมานะครับก็เลย ไม่ได้ทำช่วงเช้านะรีบไปแต่เช้านะครับ ก็มาดูผลของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเข้าเข้าตรงเต็มนะเข้าตรงเต็มนะครับ นะครับไล่ที่น้อยพิเศษก่อนนะศูนย์ศูนย์แปดสามศูนย์นะครับ ศูนย์ศูนย์แปดสามศูนย์เนี่ยเข้าตรงนี้เลยนะครับศูนย์แปดเรา นะครับ สามศูนย์ เข้าเลขศูนย์นะฮะ นะครับ หกห้าสามสองสี่ห้าสามสองสี่ อันนี้ห้าสามเข้าตรงนี้เอ้ยสามห้าตรงนี้นะครับ นะครับ ห้าแปดหนึ่งแปดศูนย์นะกับแปดหนึ่งแล้วก็แปดศูนย์อีกนะครับ ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์แปดอยู่ตรงนี้อ่า ไฮไลท์ก็หมดนะ เข้าไป หนึ่งสองสามสี่สี่ย่อยนะฮะหนึ่งสองสามเต็มนะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูของวันนี้นะครับ วันนี้นะ นะครับ เอาห้าสามสองสี่ หนึ่งสาม เจ็ดแปดนี่แปดนะครับ ศูนย์หนึ่งสาม สี่สองตัวนี้ อ่ามาอีกแล้วแปดสี่หกนะ เลขแปด เลขหนึ่ง อ่ะโอเคไม่ได้แล้วเราก็หาในกรอบนะฮะ หนึ่ง หนึ่งนะครับ สามนะครับ เจ็ดนะฮะ แปดนะครับ หนึ่งสามเจ็ดแปดนะหนึ่ง สอง ห้าเก้าโอเคได้มาแล้วทั้งหมดสิบตัวนะครับ จะเป็นหนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ วิ่งรูดวันนี้เลขหนึ่งแล้วก็เจ็ดนะ อ่ะมาดูตัวเน้นกันนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ดเจ็ด แปดแปดแปด หนึ่งกับเจ็ดนะฮะ เลขห้าเป็นหนึ่งสอง สาม เลขสองหนึ่งสอง เลขศูนย์หนึ่งสองนะครับเลข หกหนึ่งสองสาม เลขเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ เลขสี่หนึ่ง เลขแปดหนึ่ง สองสามนะครับ เจ็ดนะครับ เน้นไปทางเลขเจ็ดนะฮะ เจ็ดก็มี เจ็ด ห้าเจ็ดหกเจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเจ็ด หนึ่งเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดห้านะครับ เจ็ดแปดเจ็ดห้า ก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งนะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดจะ เด่นเด่นที่สุดนะครับเจ็ดหนึ่งและเจ็ดแปดนะครับ นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะฮะส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดี พรุ่งนี้ก็ลุ้นรัฐบาลไทยต่อนะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ